Hi everybody, welcome Alex channel. สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Granny House อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับผมแล้วไปดูกันเลย วู้ฮู้ นี่ไม่โดนเลย โอ้ว้าว ไปไหนอะครับ ไปไหนอะครับ ทางตันแล้วครับ แป๊บเดียวเอง สวัสดี คุณแกรนนี่ นั่นแน่จะปาใช่ไหมล่ะ เออโดน เกิด โอ้โดนอีกแล้ว ไม่โดน ไม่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  จุ๊บ โอเคทุกคน อีกคนหนึ่งอยู่ไหน ไปดิ เฮ้ย เสียงจะแบบจบเกม Granny ชนะนั่นเอง วู้ฮู้ นี่เข้าไปใน App Store ได้นะ โหลดได้ เกมนี้ โอเค เอารอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน เอาสองรอบพอ แถมรอบเดียว รอบนี้เราเป็นเอาคนเอาตัวรอด เอาชีวิตรอดนะครับ God push bin item อุ้ย แกนี่ oh no no ดูเหมือนว่าเห็นเขาแล้ว ดูมาแล้ว ไม่ไม่นะ ตกใจ ไม่เห็นจริงดิ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ อย่ามิอันเด็ดขาด จุ๊บ แน่ ดักเราดิ จุ๊บ อุ้ย ทุกคนวิ่ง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  เออโดน ช่วยด้วยครับ เอาก้อนหินไปปาให้ทำให้พวกนั้น พวกแกนี่สตันได้นะทุกคน เอาก้อนหินไปปาใส่ granny จะทำให้ granny stun Cannot carry more stone. Help. เอาอีกาเฝ้าเลยเหรอ มันเฝ้าทุกคนเหลือสองคน โอเค มีคนอยู่ใกล้เคียงแล้ว อย่ามั่ว แกนี่อย่ามั่วได้ไหม Please อย่ามั่วกับฉัน อย่ามั่ว ได้ไหม อย่ามั่วกับฉันได้ไหม นอนนี้ เก็บไว้อีกอันหนึ่งดีกว่า วิ่งวิ่งเพื่อนวิ่ง เออ เออ มาดิครับ น้องๆ ไม่ใช่ไหมนะ มาเร็ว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 ไม่ไม่นะ ไม่ เดี๋ยวทำไม จะจบแล้ว ไม่นะ แล้วทำไมเหลือสองคนอยู่ตรงนู้นทุกคน ออกได้ไหม ได้ไหม please ออกเถอะ เอ้ย มันเฝ้าเหมือนเราเลยเมื่อกี้ Survival Team Rose แพ้กันนั่นเอง Thank you for watching. Goodbye ครับ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย.